พื่อนเดินมาแบบเพื่อนจำไม่ได้ มึงคือใคร ประมาณนั้นอารมณ์แบบเหมือนแบบตกถังแป้งมานะคะ เซตนี้เลย4แถม4เซตนี้กินไปแล้วคนไม่ทักแต่คนจำไม่ได้ ใช่
ทุกคนที่เห็นอยู่กับตรงนี้ก็คือของหนู ของหนูค่ะ
<laughs>
คือตอนนี้แบบมันเลยป่ะ
เออใช่ อันนี้4แถม4นะคะ 1,200 บาทเนาะตกเซตละแค่300เท่านั้นจาก390คือลดไปเกือบ 100นะตอนนั้นอันนั้น90อ่ะ90กดกดกด90คูณ3อ่ะไหนจะส่งฟรีด้วยอ่ะ
คุ้ม อ่า อ่า
ส่งฟรีอีก60ประหยัดไป330 บาทคุ้มมาก
คุ้ม
คุ้มมากทุกคนอันนี้เราส่งฟรีให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
คืออ่ะหนูอ่ะน้องพลอยอ่ะกินไปเดี๋ยวให้ดูแขนดูมือนะคะ ตอนแรกอ่ะผิวว่าจะแบบไม่ได้เท่ามี่ใช่แต่ตอนเนี้ย่คือเกือบขาวกว่าแล้วว่าเพราะตอนเห็นไหม
ไม่ได้เท่าใช
คือมี่ออกเหลืองนะแต่น้องออกขาวเห็นปะ
ใช่มันชมพูขึ้นด้วย
ขาวชมพูขึ้นใช่ขาวชมพูขึ้นนะคะ
ดูน่ารัก
อันนี้น้องทานหมดเซตนี้ไปเนาะกำลังจะขึ้นอีกเซตหนึ่งแล้ว
ใช่ก็บอกแล้วอันเนี้ยของหนู ของหนู
<laughs> ไม่ต่อเนื่องทุกคนมันต้องต่อเนื่องกินอะไรมันต้องต่อเนื่องนะคะ4แถม4เอาไปเลยซื้อ4แถมไปเลยอีก4ได้8กระปุก
ใช่
จัดไปทุกคน